บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน โดยโครงการไอซ่า บริษัทประชารัฐรักสามัคคี ร่วมกับคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ จัดทำโครงการพัฒนาออกแบบบรรจุภัณฑ์ และยกระดับผลิตภัณฑ์ของชุมชน สาม พื้นที่ จังหวัดปทุมธานี เพื่อเป็นการส่งเสริมทางการศึกษา ให้นักศึกษาได้มีประสบการณ์การทำงาน และลงพื้นที่จริง และพัฒนาสินค้าร่วมกับชุมชน
การเรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็ขาดประสบการณ์จากภายนอกจริงๆ การเชื่อมโยงสินค้ากับชุมชนที่อยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยก็คิดว่าจะมีประโยชน์สูงกับประสบการณ์ของนักศึกษาในการทำงานครับ
ถ้าเด็กๆได้มาสัมผัสตั้งแต่วันนี้ ก็จะทำให้เขารู้ว่าความต้องการของผู้ประกอบการเนี่ยมันสำคัญมากเลยถ้าเขาจะได้สิ่งดีๆไปโดยที่เขาไม่ต้องเสียเงินมากเขาได้นักศึกษามาทำให้และนักศึกษาก็รู้จักการทำอะไรเพื่อชุมชนเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีครับ
ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา